เขาบ่เข้าใจ บัดนี้ล้างห้องครัว นี่คลิปนี้ล้างห้องครัว นี่ล่ะ เตา พากันล้างห้องครัว ไอ้บุ๋มไปทำงานแล้ว บุ๋มไปทำงานแล้ว 5 โมงแล้วบ่ ฮะ 5 โมงแล้ว ไอ้บุ๋มไปทำร้านอาหารแล้ว แต่ไอ้งอน ซอยกันเฮ็ดอยู่นี่ ไง ล้างห้องครัว ล้างห้องครัวแล้ว ว่าหันล้างห้อง อันนั้นนั่ง ล้างห้องครัว มันบ่ล้างก็งอกอยู่นี่ล่ะ มันบ่ล้างก็งอก งอกปูน งอกปูนเขาอันนั้นแก่นั่นแก่นี่เลยงอก หม่องขาวๆ หั่นสิเอากันเปื้อนมาใส่ หม่องขาวๆ หั่นน่ะ หม่องเอากันซื้อกันเปื้อนมาใส่ เขาลากออก เขาเลิกออก เขาซื้อกันเปื้อนมาใส่ หั่นล่ะ หม่องล้างถ้วยล้างชาม หม่องล้างถ้วยล้างชาม สิ่งอยู่หั่น ถ่ายคลิปนี้ไว้ก่อน ถ่ายคลิปหม่องอันล้างห้องครัวนี่ก่อน ล้างห้องครัว เขาก็จะไปซื้อตู้เย็นมาใส่ ตู้เย็นตู้แช่มาใส่บัดนี้ ตู้เย็นตู้แช่ใส่หม่องนี้ ใส่หม่องใส่ลายนี่ แก้ฝานี่ ตู้เย็นตู้แช่ ใส่หั่น ใส่หม่องใส่ลายหั่น ผู้ยืนผัดก็สิยืนผัดอยู่หั่น หั่นหม่องหั่น ห้องนี้ก็สิเป็นห้องเก็บของได้เล็กๆ น้อยๆ ห้องให้หมู่นั่ง ว่า นี่ละห้องนอก ไว้ท่านเฮ็ดแล้วเทื่อ ห้องนอกนี่ได้เฮ็ดหม่องนี้ บ่จิบสิ
โอ้ โล่งเลย
ใกล้สิได้เซาตัดเราไป
พอเดี๋ยวตั้งหลาย
เอา สู้เอาไปแนบไปใส่
มันเด้มันเด้
ลอกข้างหันบ่
เป็นหยังก็เจ้าหยัง
บ่ได้เอาหยังดอกแม่ว่ามันแล้วแล้วตั้งแต่บ่แม่นสูเลยเสียใส่ข้างอีก
ไม่ใส่ข้างมันคือกัน
โอ้ก็ไงอีกล่ะแต่ว่ามันสิแล้วแล้ว
ได้เอา
อันอีหยังก็เขาเอิ้นกันเปื้อน
เออยามเฮ็ดน้ำเฮ็ดในถูคือเจ้าถู
บ่เลยบ่เอาเพิ่นผู้เดียวหันใส่งอๆหันใส่
บ่ ราคาถูกสำหรับอัน
โอ้ยบ่แล้วง่ายละซั่น
บ่มีไผตัดดอกตัวมันตัดไว้ข่อย ตัดยากบ่ได้ ทำงานทำนอง
ล้างแล้วซุมนี้ก็เลยทันได้ถูผ้าอีกแล้วก็สิไงอีกแหละ สิไงอีกแหละ ว่ามันเขาแล้วแล้วเขาสิเฮ็ดกันเปื้อน เฮ็ดใส่กันเปื้อนอีก
โอ้ ก็ได้
บ่แล้วง่ายนะแต่บ่ได้ทาสีดอกมื้อนี้แม่นบ่ เนาะ
ก็สิบ่ได้สิเฮ็ดให้ปูนเบิดซื่อๆได้ผสมปูนแล้ว
เด้อ ร้านก็ได้ย้อนอยู่นะเอ้า
งั้น
เห็น
มาเฮ็ดเอา
ละล้างลงแล้วล่ะเออรูด
ดี
พอ ผู้นั้นบ่ได้ย้อนดอกนะเจ้าของร้านผู้นั้น
บ่ได้ให้มันมันบ่ได้เป็นเจ้าของร้านแล้วก็ให้ไอ้พอเพียง
ไอ้พอเพียงกับไอ้บูมเป็นเจ้าของร้าน
ไอ้บุญมาแล้ว มันค้านมันก็บ่ได้เป็นแล้วเจ้าของร้าน สายฟ้า
มันจะเป็น
So I'm not even it.
มันเป็นผู้มารับจ้าง
มันมาเสิร์ฟเอา
So I don't care. I'm not even wanting to.
ส่วน
บ่แค่บ่แค่แล้วคนขี้คร้านนั่นเป็นจังซั่นล่ะ น้อยมันก็ได้ไปขอทาน มันค้านเด้ ใช่ไหม ก็พี่พอเพียงกับพี่บูมหันแล้ว เห็นมันมีหยังเนาะ
ไม่ให้แล้วก็จะนั่งเล่นเกมอยู่นี่แหละ
ก็ได้เวียกได้งานเฮ็ด
ส่วน
ทาง
ไม่เอาติลูก ป้า
โอ้
ไม่เอาเนาะ สต็อป